ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาววันอาทิตย์นะคะ วันนี้นันก็จะมาทำนายความรักให้กับคุณเลยเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ชาววันอาทิตย์นะคะ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังไว้นะคะ อะไรที่ดีก็รับไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของคุณ เพราะฉะนั้นอย่าให้ไพ่เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตคุณนะคะ บางทีนะคะ สิ่งที่อยู่ในไพ่นะอาจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะหาทางป้องกันแล้วก็รับมือได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวของคุณเองเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คำทำนายโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะนะ ขอ ขอสถานการณ์ความรักของชาววันอาทิตย์หน่อยค่ะ ขอสถานการณ์ความรักของชาววันอาทิตย์หน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ King of Spiral Reverse นะคะ แล้วก็ Ten of Mirror Reverse เนาะ ดูเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ มันไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดไว้ มันไม่ได้เป็นแบบที่คุณคาดหวังไว้นะชาววันอาทิตย์อะ มันไม่มีความรักอยู่ในเนี้ย มันรู้สึกแบบจะสุขก็สุขไม่สุข จะทุกข์ก็ไม่ทุกข์อะ มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการเลยจริงๆนะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ Eight of Mirror นะคะ ขอไพ่เพิ่มค่ะ ความรักของชาววันอาทิตย์ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดจะเป็นยังไงบ้างคะSeven of Swords Reverse นะคะ แล้วก็ The Hangman Reverse มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะ เป็นอะไรที่แบบว่าคุณอาจจะชัดเจนในตัวเอง หรือเขาอาจจะมาให้ความชัดเจนกับคุณนะ แล้วก็ Seven of Swords นะคะ ความผูกพัน ความรู้สึกต่างๆ ที่มันเคยเคยแบบ เคยเจ็บปวดไปในอดีตนะคะ จะค่อยๆลดน้อยลง อาจจะไม่ได้หมดไปนะ แต่ว่าค่อยๆแบบค่อยๆทยอยดีขึ้นนะคะ แล้วก็คุณจะไม่ติดอยู่แบบนี้อีกแล้ว คุณจะไม่มีการรอคอยเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีความชัดเจนมากขึ้น ตัดสินใจได้มากขึ้น คุณจะได้รับคำตอบ แต่คำตอบนี้มันอาจจะดีหรือไม่ดีนั้นนะคะ ก็ ก็ต้องคอยดูต่อไปนะ เพราะว่าคุณจะได้รับคำตอบนะคะ ที่ชัดเจน จะมีการสื่อสารกันนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สื่อสารกัน มันจะมีการสื่อสารกันเกิดขึ้นนะ Five of Swords เป็นความชัดเจน เขาจะตัดสินใจแบบชัดเจนนะ จะมาให้คำตอบคุณ คุณได้อะ สำหรับความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวแนนขอเช็ค energy ความสัมพันธ์ระหว่าง ความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอดู energy ไม่ใช่สิ ขอดูสถานะความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาดูนะ เป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะ The Lovers Knight of Mirror นะคะ Temperance โอเค Two of Swords นะ Four of Spirals Six of Spiral Reverse นะคะ The Muse Reverse ความสัมพันธ์ของพวกคุณที่เข้ามาดูนะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณอ่ะ เป็นคู่รัก เป็นคู่รักที่แบบเป็นความสัมพันธ์ซับซ้อนนะคะ ส่วนมากนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ไม่มีความชัดเจน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างมีคนของกันและกันอยู่แล้ว แต่ก็ไปชอบคนอื่น หรือไม่ก็ต่างฝ่ายต่างแบบ ไม่ได้มีใครอ่ะ แต่ว่ามีตัวเลือกเยอะ อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนนะคะ อาจจะคบกันมานานแล้ว แต่ความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้ไปไหนอ่ะ มัน มันไปไหนไม่ได้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอ่ะ อาจจะมีการหย่าร้างเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็มี มี มีความสัมพันธ์ของคู่รักที่เป็นคู่รักกันจริงๆที่ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีความอะไรกันเนาะ โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดไพ่ให้กับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นของคู่รักที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ที่แบบที่เป็นกันสองคนที่มีกันอยู่สองคนจริงๆ ขอเปิดไพ่ให้หน่อยค่ะว่าสถานการณ์วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดจะเป็นยังไงเนาะ Eight of Spiral Reverse นะคะ Ten of Spiral Reverse นะคะ Six of Swords นะคะ แล้วก็ Nine of Swords ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่า Energy โดยรวมส่วนมากนะคะ เป็น Energy ของคนที่เข้ามาดูเป็นความสัมพันธ์ซับซ้อนนะ ส่วน Energy ของคนที่มีคู่แล้วนะคะ เราก็แบบยังยังดีๆกันอยู่นะ ยังคบกันดีอยู่นะคะ ก็จะมีการสื่อสารกันดีขึ้น จะมีการสื่อสารกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ อืมอาจจะมีปัญหากันเรื่องการสื่อสารในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ Eight of Spiral ออกมาแล้วนะคะ ว่ามันจะมีความที่ ไม่ชัดเจน มันจะมีการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนเกิดขึ้น นะคะ ในเรื่องของการสื่อสารที่แบบ ที่ ที่มันไม่ได้เป็นอย่างใจคุณต้องการ เป็นการสื่อสารที่เขาพูดออกมา โดยที่เขาไม่คิดว่ามันจะเป็นยังไงอะเนาะ อะไรแบบนั้นนะ มันก็จะมี มันก็จะมีออกมาบ้างนะในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบ ทำให้ทะเลาะกันได้นะ มีการสื่อสารแบบนั้น แล้วมันทำให้แบบเข้าใจผิดได้ง่ายเนาะ แล้วก็มันอาจจะมีการสื่อสารผิดพลาดนะคะ ระหว่างคุณกับเขา เวลาพูดอะไรออกไป เขาอาจจะเข้าใจอีกแบบหนึ่ง คุณอาจจะสื่อสารอีกแบบหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นนะคะ การสื่อสารแล้วคุณอย่าคิดว่าคุณมันเป็นสิ่งที่เป็น common sense และเขาจะต้องรู้ เพราะทุกคนรู้ อย่าลืมนะคะว่าทุกคนโตมาแตกต่างกัน เวลาที่คุณสื่อสารไปเขาอาจจะเข้าใจเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ด้วยรูปแบบด้วยความคิดที่แบบที่มันต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ลองคุยกันดีๆ ปรึกษากันดีๆ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนควรเข้าใจ แต่เขาอาจจะไม่เข้าใจ และเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจเหมือนคุณ เนาะ โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อนะ มันอาจจะมีการสื่อสารกันได้ทางจิตนะคะ สำหรับคู่รักที่อยู่ห่างไกลกัน คุณอาจจะรับความรู้สึกของกันและกันได้ แล้วมันอาจจะทำให้แบบ คุณสับสนเอ๊ะว่านี่ความรู้สึกฉันหรือความรู้สึกเขาอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆใจร่มๆกันหน่อยเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ แล้วสิ่งที่ชาววันอาทิตย์จะต้องเจอล่ะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ สิ่งที่ชาววันอาทิตย์จะต้องเจอแล้วมันมีผลกระทบต่อเรื่องความรักคืออะไรคะ ชาริออต การเดินทาง เหมือนกับ มันจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ อาจจะไม่ใช่ฝั่งคุณ หรือว่าอาจจะเป็นทั้งสองฝั่ง หรือว่าอาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา มันจะมีการเดินทางเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการเดินทางไกลนะคะ ก็อาจจะมีผลกับความรักครั้งนี้มากๆ เนาะ โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อ ขอให้คำแนะนำให้กับ ให้กับชาววันอาทิตย์หน่อยค่ะ ความรัก อยากแนะนำอะไรนะ Four of Spirals โอเค มัน บางครั้งบางทีอะค่ะ เรื่องบางเรื่องเนาะ มันอาจจะทำให้คุณเจ็บปวด มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันควรจะไปต่อไหม มันควรจะจบดีหรือเปล่านะคะ นั่นมันเป็นสัญญาณเตือนนะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันควรที่จะไปอยู่ในจุดไหน อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ อะไรคือสิ่งที่มันใช่สำหรับตัวตนคุณจริงๆ คนบางคนนะคะ คบกันโดยที่ยังไม่รู้นิสัยตัวตนของกันและกัน พอถึงเวลาถึงจุดจุดหนึ่งจริงๆ สิ่งเหล่านั้นมันแสดงออกมาแล้วคุณไม่สามารถที่จะรับกันได้จริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลานี้ ก็คือเวลาที่จะสื่อสารกันจริงๆ แล้วก็เวลาที่จะทำความเข้าใจปรับความเข้าใจกันจริงๆ ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะดูร้าย บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะดูแรง แต่ทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น คุณอาจจะเห็นว่าคุณรักกันดี คุณคบกันดี แล้วความรักมันเป็นไปได้ดี แต่บางสิ่งบางอย่างจริงๆแล้วอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เข้าใจกันจริงๆก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองเปิดใจพูดคุยกันดูนะ เพราะว่า คู่รักที่ทะเลาะกันส่วนมากอะค่ะ มันไม่ใช่เรื่องโลกร้อนหรือว่าปัญหาใหญ่ๆ ปัญหาโลกแตกอะไรหรอกค่ะ มันก็เป็นปัญหาเล็กๆที่มองข้ามความรู้สึกของกันและกัน แล้วก็มองข้ามความเข้าใจของกันและกันอะมันอาจจะเป็น มันอาจจะเป็นจุดเล็กๆจุดเดียวที่ทำให้คนหลายๆคนทะเลาะกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ลอง ค้นหาดูว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะ มัน มันเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วเราจะสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขมันได้ยังไง บางครั้งบางทีมันก็อาจ จะเกิดจากความหึงหวงกันชั่วขณะหนึ่ง หรือว่าความที่ไม่เข้าใจในลักษณะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนอีกฝั่งหนึ่ง คนอีกฝั่งหนึ่งอาจนอนกลางวัน คนอีกฝั่งหนึ่งอาจ อาจจะนอนตอนกลางคืน แล้วการใช้ชีวิตกลางวันกับใช้ชีวิตกลางคืนมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องค่อยๆปรับ ค่อยๆมองกันดูนะว่า มันมีอะไรพอที่จะปรับเปลี่ยนกันได้เนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้นะสำหรับชาววันอาทิตย์ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ แอทลาส สามสามสาม เลยเนาะ การดูดวงส่วนตัวของแนนนะคะ จะแตกต่างจากของชาวบ้านเขานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ ไม่เหมือนกันเนาะ ความแตกต่างกันค่อนข้างที่จะสูง ถ้าเกิดอยากดูจริงๆนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอทลาส สามสามสาม ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆไลค์ทุกๆ Subscribe นะคะ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะ ตรงไม่ตรงอยากจะคอมเมนต์อยากจะพูดอยากจะระบายอะไรก็สามารถทำได้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลย สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่แนนกดไลค์ให้นะคะ เป็นรูปหัวใจกดหัวใจให้ เพราะว่าแนนได้อ่านทุกๆข้อความแล้ว และแนนก็ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เจอเรื่องร้ายๆมาเนาะเราก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ยินดีรับฟังโดยที่ไม่ตัดสินกันนะคะ เพราะว่าทุกคนมีรูปแบบการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย